ฉันจะสอนเป็นครั้งสุดท้ายนะ นี่ ฉันจะลบนี่ทิ้ง ลบแล้ว ไม่มี ไม่มีเลยเห็นไหม ไม่มีเลยเลย มา Play Store เนี่ย เห็นไหมเนี่ย CapCut กดเข้าไปใน Play Store นะ รู้จัก Play Store ไหมเนี่ย อืม ติดตั้งเข้าเลย จะทำอะไรกันยากนะคะ CapCut มันบอกเลยนะสอนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย มา ฉันยังตัดต่อได้เลย ความจำในพื้นที่เต็ม อืม ลบบางเกมออกก็ได้นะ มา พื้นที่มันเต็มเลยตัดมาเลย มา มานี่ เห็นไหมนี่ชื่อ CapCut เนี่ย ไปก๊อปดูได้เลย จะไปดูช่องคนอื่นสอนวิธีตัดต่อคลิปก็ได้ โอ้โห โหลดนานชิบหาย CapCut กวนตีน มันก็ดาวน์โหลดเสร็จอีก ถ้ามันดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดใช้งานได้เลย แต่ว่าต้องแบบสมัครอะไรก่อนนะ แต่ต้องตัดจากฉากนั้นก่อน โอเคไหม ฉันจะไปให้ดูนะ โอเค ทุกคน มาตัดตอนดาวน์โหลดเสร็จแล้วกัน มาแล้วทุกคน ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เปิดใช้งาน เอ้า แล้วทำไมเปิดไม่ได้อะทุกคน เกิดอะไรขึ้นอะ อะไรเกิดอะไรกับอีเมล เปิดใช้งานไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมมันค้างอ่ะทุกคน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปดูนะ มันบั๊กอะไรด้วย รีเครื่องก่อน โอเคนะ